สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับวันนี้ก็มีใครมาทำอะไรอีกแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ นี่นะครับโอ้
เดี๋ยว
นี่นะครับ
อันนี้นะใส่นี่นะหมอหนุ่ม
โอ้ก็คือตูมตามเขามาทำอะไรเอ่ย
จะอาจารย์นี่เข้ามาสูบจะเข้าบ้านลุง
นะครับตูมตามก็
นี่ ไงเอาเลยนี่
มาขอพรอีกแล้วนะครับ
FC มาจากไหนนะคะเชียงใหม่
นี่นะครับ
มันร้อนค่ะอยากจะหกที่
นี่ครับ นี่ก็มี FC มาขอ พรอีกแล้วนะครับ ที่มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเชียงใหม่ครับผม
มีจากเชียงใหม่นะครับ นี่นะครับก็มี FC มาจากเชียงใหม่ด้วยนะครับ มา
ครับผมไม่ เอาแฟนออก แม่งไปอยู่ใต้ไฟเลย ตู้เหนือโชว์เลยครับผม
นี่นะครับก็
นะคะเบา
เป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนนะครับของวันนี้นะครับก็
ใส่ล้อกันนะคะ
มี
ก็ขออภัยเราขอโทษนะคะเราขอโทษ เฮ้ย
FC
พี่นัทลองกินกล้วยพ่อปู่สักลูกไหมได้เบรกตัวเองได้นะ
เอาดิ
โอ้ยอันทำไมนิ่มจัง
เครือน้อยๆไม่เอาเครือใหญ่กินหมด
กินกล้วยนะ
นี่นะครับ
กล้วย
FC มาจากเชียงใหม่ก็มาเที่ยวกันนะครับ ในขณะนี้นะครับ
ไปอีกประมาณ2 เดือนครับต้องไป จองพื้นที่มาหน้าริมทะเล เดี๋ยวต้องไปก่อสร้างริมบ้าน ไปเปิดบ้าน
โอเค มันมีของเก่าอยู่
สวัสดีครับคุณครับสวัสดีครับ คุณมาครับ
ว่าอะไรล่ะนะคะกินแล้วนะกับกล้วย แบกกล้วยกลับบ้าน
อืม
เสียงดัง เมื่อวานมันก็เลยยินอะไรก็เปิดเครื่องทิ้งไว้ไปดูสะดุดขาตก
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในเวลา 2 ทุ่มนะครับ
อย่าลืมตัวนะ ต้องมาดูพี่นัทต้องคอยเหยียบเด็กนะ เหยียบเด็กนะ
ครับ
โอ้ยแม่ตาอันนึงเลยนะคะ แม่อันนึงนะคะ
นี่ครับก็เป็นบรรยากาศในยามค่ำคืนของวันนี้นะครับก็มี FC ค่ะ มา อยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ครับ FC มาด้วยนะครับ มาตูมตามขอพรเสร็จแล้วก็มายืน ไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็น นี่นะครับก็มา ชมกันเลยนะครับบรรยากาศ นี่นะครับ ตอนค่ำคืนณขณะนี้นะครับ
ครับผมตรงแล้ว
ตรงแล้วค่ะตรงแล้ว
หรือว่าแคปได้เลย
เราดูไปทางมันเหมือนอะไรเนาะ
นี่นะครับเป็นบรรยากาศตอนค่ำนะครับนี่นะครับก็มาขายของกันนะครับ
แต่ว่าในกล้องมันถูกอยู่แม่
ถูกอยู่เนาะ
ครับผมถูกอยู่นะ
นี่
ต้นฮักกกอกวันนี้มีออเดอร์ด้วย
โอเคแล้วนะคะ
โปร5 1 เซต
โอ้ได้ด้วยเหรอครับ
ต้นฮักกกอกนะครับ
ครับผม
ได้ด้วยได้ด้วย วันนี้มีออเดอร์จาก FC นะครับ
โอเคแล้วค่ะว่าโอเคแล้วค่ะลงแล้วจ้า
นะฮะ
นะครับใครที่ต้องการซื้อนะครับรีอาก็เชิญได้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นะครับอยากให้ทุกคน
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ครับผมก็
มาค่ะ FC มาช่วยกันซื้อนะคะแล้วก็จะได้
โชว์ขึ้นหน่อย
พี่
นะคะไป
พี่เกษมขอบคุณมากนะครับพี่เกษมครับ
นี่นะครับก็มี FC มานะครับ
ก็มาดูกันนะครับ
ครับผม
มาดูกันนะคะ
อยากจะบอกว่าคือถ้าเรามาพูดให้ฟังพูดอย่างเดียวเนี่ย มันไม่เห็นผลนะแม่เนาะ
ใช่ครับ
นะ เพราะเอิญว่าเราก็ มีความมั่นใจ
มีความมั่นใจสูง
ในผลิตภัณฑ์ เราถึงกล้าเดินไปหาพี่ทนาย
ครับผม
นะครับ แล้วไปชวนพี่ทนายบอกว่าถ้าพี่ทนายทานผลิตภัณฑ์ลีอา
ค่ะ
นะครับ
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
คนที่จะ challenge ตัวเองอีกคน
อ๋อมาอีกคนแล้วนะฮะ
มาอีกคนละอ้าวไปไหนละ
นะครับ
นะเหรอ
ใช่
เรามั่นใจจนกระทั่งเรากล้าเดินไปเคาะประตูบ้านพี่ทนายสมเกียรติ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
นะ
เดี๋ยว
ไปเคาะ
พรุ่งนี้เราจะไปอัปเดต ว่า 10 วันที่พี่ทนายทานลีอา
ครับ
รูปร่างสัดส่วนจะเป็นยังไง
ลดลงมากน้อยแค่ไหน
ใช่ครับ
นะครับ ครบ 10 วันนะครับ ครบ 10 วันของพี่ทนายจะมีความเปลี่ยนแปลง
นี่
ทั้งเรื่องน้ำหนัก
คนที่
ทั้งเรื่องสัดส่วนมากน้อยแค่ไหน
มาแล้วค่ะ
นี่นะครับคนสวย นี่นะครับ
นี่คือคนที่จะท้าทายตัวเองนะครับ
จะทำอะไรล่ะคะนี้เดี๋ยว
ในการ
หนูจะลองกินสักกล่องสองกล่อง
นี่นี่นี่
จะเปลี่ยนดูนะคะ คนสวยนี่
นี่
อันนี้หนูนาอยากทำอะไรคะแม่ผู้ใหญ่ขอถามหน่อยจ้า
หนูนาอยากลงสัก10 โลได้ไหมคะ
อยากลงสัก10 โล
แม่ผู้ใหญ่งุดแล้ว
จะ
ไปอยู่นะ เพราะว่าหนูนาสวยอยู่แล้วจะลดอะไรอีกล่ะคะลูก
ลดตรงส่วนที่มันแบบว่า
ส่วนเกินว่ากันง่าย
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วงการดูแลสุขภาพ
ครับ
ดูแลรูปร่างนะครับ
10 กิโลใช่ไหมครับ ตั้งเป้าไว้
10 กิโล ถ้าเป้าหมายลด
ตอนนี้หนูนาหนักเท่าไหร่คะ
10 กิโลเนี่ย
ต้องดูก่อน
ตอนนี้เหรอคะ55ค่ะ
อ๋ออยากจะขอลดเหลือ 40 กว่าโลคงจะปิวเลยนะ
สูงน่าจะ165ไหมนะครับ
คงสิปิวเลยล่ะค่ะเนาะ
น่าจะอยู่สักประมาณ 55กำลังดี น้ำหนัก 55กำลังดีตอนนี้เท่าไหร่เอ่ย
55
55พอดีแล้ว
ถ้าผู้ใหญ่คิดว่า
พอดีแล้วแต่ว่า
ถ้าหนูนาอยากจะลดอะไรคะ
งั้นต้องลดสัก5 โลเนาะ
ถ้าเอาไปเกินนั้นผู้ใหญ่คิดว่าหนูนาคงเป็นวินเป็นเวียนนะคะ เพราะว่ามันลดเกินไปค่ะ
ตอนนี้น่าจะ
ลดน้ำหนักให้เหลือ50
ครับน่าจะรู้สึกว่าอยากกระชับมากกว่านี้
55
อยากกระชับก็ประมาณ5 กิโลก็
อยากกระชับมากกว่านี้แนะนำสักประมาณไม่เกิน5
พอ
กิโล
ใช่ค่ะ
5 กิโล ถ้า5 กิโลเนี่ย
ให้เหลือ50
โปรเดียวของพี่ทนายสมเกียรติไปเลยครับ
โปรเดียวกันเลย
โปรเดียวกันกับพี่ทนายสมเกียรตินี่
ครับโปร5คุณ
โปร5 1,950 บาทนะครับของพี่ทนายสมเกียรติตอนนี้ทานไป7 วัน
ครับผม
นะครับ 7-8 วันละนะครับลดลงไปประมาณ2 กิโลกว่าๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปอัปเดต
นะคะ
ใช่ครับ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับนอกจากทานแล้วจะได้สุขภาพดีนะแม่เนาะ
ค่ะ
อันที่สอง
หุ่นดีกันทุกคนเลย
อันที่สอง
ดูสิเอาไปใส่อีกคนนึง
คนขายหุ่นดี
คนนั้น
เขาดูแลสุขภาพอย่างดีอยู่แล้ว
เขาเพียวลม
นะฮะ
เขาอินดี้ของเขาอยู่แล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ FC ทุกท่าน
ครับผม
นะขออนุญาตชี้แจงตรงนี้เลย
จ้า
พรุ่งนี้8 โมงเช้าติดตามพวกเราไปเคาะประตูบ้านพี่ทนายสมเกียรติ
โอ้ค่ะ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 
ที่สกลเลยเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่า
10 วัน
พี่ทนายรับคำท้าเราไว้นะครับที่หน้าบ้านลุงนี่แหละนะฮะประกาศกล้าวเลย
จ้า
บอกว่าถ้าลีอานะครับไม่ได้ช่วยให้พี่ดีขึ้นรูปร่างพี่ไม่ดีขึ้น
จ้า
ลีอาโดนแน่
จ้า
นะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นคนท้านะครับเราต้องตามไปพิสูจน์นะครับว่าพี่ทนายมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว
นี่นะครับ
น้ำหนักจะลงไปเท่าไหร่สัดส่วนจะลดไปมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ติดตามพวกเราไปดูได้
จ้า
ช่องพี่ทนายสมเกียรติ
จ้า
นะครับนะช่องพี่ทนายสมเกียรตินะครับหรืออีกช่องหนึ่งก็รีอา Channel นะครับเข้าไปดูนะครับนะเดี๋ยวไปติดตามชมกันพรุ่งนี้8 โมงเช้า
ครับผม
ได้ค่ะได้
โปรเพิ่มหน่อย
ครับผม
ของนางคือโปร5ใช่ไหมคะ
แนะนำเป็นโปร5ครับผมทานต่อเนื่อง1 เดือนนะเพราะว่า
ผม
กล่องนึงนี่มันมีกี่
มี10 เม็ดนะครับ
จะได้กล่องแดง3 กล่อง
อันนี้ จะได้
กล่องเขียว2 กล่องครับ
ครับ
มันไม่เท่ากันหรอ
ไม่เท่าเพราะว่าตรงนี้จะเป็นตัวไฟเบอร์จากแอปเปิลซึ่งมันจะปรับในเรื่องของระบบขับถ่ายระบบในลำไส้
แล้วตัวนั้นคืออะไรเอ่ย
ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยดึงนะครับชั้นไขมันออกมานะฮะเป็นตัว burn เป็นตัวเผาผลาญ
งั้นก็ต้องทานพร้อมกัน
ใช่
ใช่ครับ
10 วันแรกให้แนะนำให้ทานคู่กันไปเลยแบบนี้ครบ10 วันนะครับ
งั้นเดี๋ยวนะซื้อโปร5
ครับผมโปร5ก็
มีแถมด้วยนะ
มีแถมอะไรอ่ะ
มีแถม skincare
skincare จากเกาหลีครับผม
skincare เพียวไฮยาเซรั่มนะครับจากเกาหลี
โอ้ไฮยาไฮยานี่ก็ใช้อยู่
ครับผมลองดูว่าไฮยาเซรั่มของ GR จะแตกต่างกับที่ใช้อยู่ไหมนะครับลองทดลองดูเนาะ
ของนาใช้ของเจเล้งที่ดอน
ผู้หญิงกินได้ไหมคะ
ครับผม นะฮะ
ผู้หญิง
กินได้ไหมคะ
ผู้หญิงทานกันทั่วโลกแล้วครับผม
ยิ่งดีเลยค่ะผู้หญิง
FC ที่สั่งไปเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยนะต่างประเทศ ไม่ให้กล่องเดียวนะให้หมดนี้เลย
เอาให้หนูหมดนี่เลยเหรอโอ้กราบขอบพระคุณค่ะ
ฮะ นะครับเพราะว่าโปร5เราแถม
แล้วมีของให้อันนี้ให้นาเลยใช่ไหม
มีอันนี้เดี๋ยวอยู่ในรถ
มีครับ
นะอยู่ในรถนะครับ
โอ้หนูน่าจะสวยแล้วเด้อ
นะครับเพราะว่า
หนูสแกน QR จ่ายได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ๋อได้ครับ
ผม
บอกให้เลย
ว่า
นี่ คืนนี้ไม่ต้องนอนถ้าทานะ
เพราะว่า
ไม่ต้องทานก่อนนอนสักสี่ทุ่มห้าทุ่ม
อ๋ออันนี้ อันนี้ถ้าทานนะรับรองได้เลยสวยตลอดชีวิตเลยถ้าทานเข้าไป
คืนนี้ไม่ต้องนอนอยู่แล้วแหละถ้าทานอันนี้เข้าไปค่ะ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเลย
ถ้าทานเนี่ยโรงพยาบาลแต่
คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนะครับ นี่ก็คือการ
นะครับ
ลีอานะครับก็มาเสนอผลิตภัณฑ์และก็โปรโมชั่นด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีนะครับ